มีไหม มีคนดูไหม ไม่มีคนดูเหมือนเดิมเนาะไม่เป็นไร นั่นเห็นไหม เลิฟหนึ่งสวัสดีพี่สุค่ะ เมื่อกี้นี้กดแล้วลงใหม่เออลงขึ้นมาแล้วนะโหขึ้นมาไม่มีดวงตา Tukta ก็เลยลงใหม่แล้วก็ขึ้นใหม่ สวัสดีค่ะ แบบไหนล่ะ เออฮะแบบไหนเอา ครั้งแรกชวดขึ้นไม่เห็นใช่ไหมลูกข้าวเห็นไหม ขึ้นไปแล้วนะ12 นาทีไม่มีคนดูเลย เนี่ยมาขึ้นใหม่เนี่ย ทักทายสวัสดีพี่สมคิดจ้าแสดงว่าเน็ตแน่เลย ใช่ไหม ไม่มีคนดูเลยอ่ะไม่รู้ใครมากดไลค์ให้หนึ่งอ่ะ12 13 นาทีขึ้นมาไม่มีคนดูก็เลยลงไง เออถ้าขึ้นแล้วไม่มีคนดูอีกก็จะปิดไปเลย <laughs> พี่มาดามสู่คนงามสวัสดีจ้ะลงจากลูกข้าวนะคะ มันเป็นเหมือนแบบที่ผมเคยส่งให้ดูนะครับใช่ไหม เหรอเออแสดง ว่าเป็นที่เน็ตนั่นเลยไม่มีดวงตาเลยก็เลยเออลง ลงแล้วขึ้นใหม่ อืม ทักทายนะจากพี่สมคิดนะ วะ ใช่ไหมเออถึงว่าซีโร่เลยอ่ะต้องนานต้อง12 นาที13 นาที ไม่มีคนดูเลย ไม่มีคนรักฉันเลย เพลงเพลงเพลง ร้องต่อไม่ได้จำเนื้อไม่ได้ <laughs> ร้องได้เพลงละท่อน <laughs> รถ ไม่มีดวงตาถูกขโมยดวงตาใช่ถูกขโมยดวงตาไปละ ไม่รู้ใครขโมยดวงตาตุ๊กไปแล้วเนี่ย เป็นบ่อย นะ บ้านทวดใช่ มันอยู่ที่เน็ตหรือเปล่าไม่รู้ พี่สมคิดจากลูกข้าวนะ บอกว่าหายงอนยัง หายงอนยังหายน้อยใจยัง อุตส่าห์คุยมาบอกอ่ะพี่สมคิดหรือเปล่ากดให้ Tukta ไม่มีแม้แต่สัญญาบอกตอบกลับ <laughs> โอ้ยคลิปนั้นอ่ะเอ้ยบอกว่าบอกพี่สมคิดอยู่ว่าห้ามน้อยใจห้ามงอนนะหัวล้านนะ <laughs> ไม่มีใครดูไงคลิปนั้นน่ะแต่มีคนกดมากดไลค์ให้หนึ่งนะ เออแต่ไม่มีดวงตาเสื้อว่าเออก็เลยลงอยู่ในคลิปนั้นแหละ <laughs> ดีกันแล้วอ๋อ ไม่รู้ <laughs> ก็บอกอย่าห้ามงอนห้ามน้อยใจ หัวล้านนะเว้ยหัวล้านนะ <laughs> ถามเขาอะถามพี่สมคิดดิหายงอนหายน้อยใจยัง น้อยใจเรื่องอะไรเนาะ <laughs> หูก็อื้อเฮ้ยวันนี้เป็นอะไรเนี่ย ร่างกายไม่แข็งแรงแล้วตุ๊กอะ <laughs> ร่างกายถ้าจะไม่แข็งแรง เดี๋ยวไอ้คลิปนั้นต้องไปลบทิ้งนะ อะไรนะ มันไม่มีคนดูไงขึ้นมาตั้ง13 นาทีไม่มีคนดู แล้วต้องลบเนาะ มันก็จะมืดเนาะ <laughs> ดีกันแล้ว <laughs> แอดได้ยัง แอดได้ยังล่ะ ยังแกยัง add มาไม่ได้เออ แกยัง add มาไม่ได้ ว่าจะไปเร็วหน่อยนะวันนี้ที่ทำงานโอ้นอนไปนอนมาไม่ไหวว่าปวดหัว เออ แกจะให้ไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวไงร้านก๋วยเตี๋ยว อ่า อ่า ใกล้ละ ตอนนี้ให้ไปดูร้านก๋วยเตี๋ยว เอา Tukta ทำร้านก๋วยเตี๋ยว ช่วงเช้าเตรียม มาสแปร์เอยเตรียมของไว้ให้เขาไง อืมช่วงเช้า คนขายพอเลิก บ่ายโมงตุ๊กก็ต้องมาทำที่ร้านอาหารเนี่ย เป็นพนักงานเตรียมของให้เขาเฉยๆ <laughs> ไม่ได้ขายไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เป็นพนักงานขายก๋วยเตี๋ยวไปเตรียมงาน <laughs> แผนกเตรียมของ เตรียมของก๋วยเตี๋ยวไว้ให้เขาไงเออเตรียมนู่นเตรียมนี่ หั่นนู่นหั่นนี่ไว้ไง เออ เหมือนมันบ่มีคลื่นใช่ไหม พี่ พี่กลับมาจากงานศพที่วัดข้างบ้าน ครับโอ้ ใครเป็นไรอ่ะพี่ ป่วย ป่วยเหรอ หรือว่า มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำโป๊แตกไหม <laughs> ไม่มีโป๊แตกแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บนะพี่ Tukta ชอบกินก๋วยเตี๋ยวทวดชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันมีรสชาติอร่อยดี มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย นะ แล้วก็มีข้าวซอยข้าวมันไก่นะ แล้วก็มีชาเมงนะ ก็หลายอย่างเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยว ใช่ใช่ใช่ผมก็ชอบมันมันกินอร่อยดีอ่ะเออ อร่อยเนาะ ถ้าอยากเผ็ดก็เติมพริกอย่างเดียว ว่าแล้วก็อยากกินอีกแหม อืมพูดไม่ได้เลยเรื่องของกินเนี่ยอยู่ในสมองตุ้มหมดเลยเนี่ย <laughs> อยากกินนู่นอยากกินนี่อยากกินนั่นนะ นู่นนี่นั่นนะ อืม งานศพมาใช่ไหมพี่สมเพชร ชราเหรอหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ ศพอะ ที่เสียน่ะ ก็อร่อยนะก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบแบบ เออ รสก๋วยเตี๋ยวมันปรุงเขาอันนี้อยู่แล้วนะบางคนก็ไม่ต้องปรุงอะไรเขาก็กินแบบนั้นก็เป็นก็มีนะเขาแบบกินก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ต้องปรุงอ่ะอืมก็มี บางคนก็อยากจะกินเผ็ดรสเปรี้ยวมาอีกหวานเปรี้ยวเค็ม เผ็ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมมีเยอะเนาะ ก็มีโอ้ย มันก็มีหลายก๋วยเตี๋ยวเนาะ <laughs> บอกบอกบอกลูกพี่นะบอกให้ลูกพี่